สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ AP Jetski เช่นเคยนะครับ วันนี้เช้าหน่อยขี้ตายยังเกอะกังอยู่เลยนะฮะ วันนี้เราไม่ได้ลงกันที่ AP นะครับ เราจะไปนอกสถานที่กัน วันนี้เราจะไปบางตะบูนนะครับ เดี๋ยวเราไปลงที่แม่น้ำแม่กลองกันเลยนะฮะ เพราะว่าลงจากสัมพานไปไม่ได้ตอนนี้ประตูน้ำนะฮะเขาปิดนะครับ เนื่องจากค่าความเค็มของน้ำทะเลหนุนขึ้นมานะฮะเขาก็เลยต้องปิดประตูไม่ให้น้ำเค็มเข้าสวนชาวบ้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวทริปเป็นยังไงเราติดตามนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าคลองประชาชื่นกันนะฮะ ตอนนี้นะฮะอุบัติเหตุนิดหน่อย อุปสรรคระหว่างทางมะพร้าวแห้งนะครับ กับลูกจากลอยเต็มเลยนะฮะขวางทางเราอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังเกลี่ยทางกันออกไปนะฮะก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงอันตรายที่ว่าลูกจากนะครับ เข้าปั๊มไปแล้วเนี่ยสนุกสนานเลยแหละนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงสะพาน ข้ามตัดตรงถนนพระราม2แล้วนะฮะ ก็ จากที่เคยมารอบที่แล้ว น้ำแค่คืบนะฮะวันนี้น้ำเยอะผ่านกันได้สบายๆเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ผ่านมาครับเขายี่สารนะฮะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเรา ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะ ออกปากอ่าวบางตะบูนนะฮะตอนนี้แม่น้ำกว้างขี่ง่ายแล้วไปครับ ตอนนี้นะฮะเราเดินทางจากวัดบางพรมนะฮะ25 กิโล วันนี้น้ำเยอะมากครับขี่สบายนะฮะก็อุบัติเหตุนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติลูกจากติดนะฮะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ครัวลุงยุทธนะฮะ ต้อง สำหรับเจ็ตสกีที่มานะครับ ก็ถ้ามาตอนน้ำแห้งเช็คดีๆนิดนึงนะฮะ เช็คดีๆนิดนึงเพราะว่าตอนน้ำแห้งเนี่ยน้ำจะแห้งมากเราจะเข้าข้างในไม่ได้เลยเราต้องปีนโคลนเข้าไปนะครับ นี่นะฮะกุ้งไซส์8ตัวโลนะครับโลละ900ตอนนี้เราก็เมื่อกี้เราเสร็จจาก ครัวลุงยุทธแล้วนะครับ ก็นี่เรามาถึงร้าน บางตะบูนเบนะฮะ นี่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ มาอยู่ที่นี่นะฮะ ตรงข้ามบางตะบูนเบฝั่งนู้นนะครับ มีน้ำมันขายนะฮะมีน้ำมันขาย ก็เดี๋ยวเรา ออกทะเลกันตอนนี้เราก็ มาถึงปากอ่าวบางตะบูนแล้วนะครับ ออกไปนั่นก็ทะเลทะเลทะเล ปกติแถวนี้ถ้าน้ำลงก็จะเรียกเอาว่าอเมซอนได้เลยนะครับ น้ำจะแห้งมากจะเหลือร่องน้ำแค่นิดเดียวนะฮะตามไม้ที่ปักไว้นี่เลย ตอนนี้เราก็ วกกลับเข้าคลองแล้วนะครับ ก็เป็นขากลับแล้วนะครับกลับก็กลับ ออกทางเดิมนะครับ ก็ ที่วันนี้ ลาก ไกลหน่อยแต่ขี่สบายสบาย ถ้าตอนน้ำแห้งนี่จะมันขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้เราก็ เข้าคลองยี่สารนะครับ เดี๋ยวกลับคลองประชาชื่นเหมือนเดิมนะฮะ ไปครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงวัด บางพรมแล้วนะครับ เอาเรือขึ้นกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทริปนี้ สบายๆครับ วันนี้ น้ำดีทั้งวันนะฮะ ไม่ได้ลุยขี้เลนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวกลับสัมพันธ์ต่อนะครับ เอาเรือไปลงน้ำไล่น้ำเค็มนะครับ ทริปหน้าไปไหน ยังไงต่อรอติดตามนะครับ